bụi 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 nè bụi bụi nó ເບິ່ງລັກສະນະໄກ່ຄົນหอมใหญ่າການເຜິນກະຕະລົກະື รอตอดคนเกี่ยวกับไก่ลงไปปีนลงไป mà của cái cay thôi, cài hơn cảm ơn mùa khẩu nữa thì nhai thôi không này nó mới có nữa, cắm chi tố húp to, trời ơi, chạy luôn, lên, bố, thấy mẹ à húp bố Nó Bên oh, ah, oh, e bà nó, mềm mềm luôn Ô, mấy cái bà lên Học tổ, xe con không có đi Thái cái bà có đại nó lên Rập rạp cũng không có mềm cái mè Phùng luôn Ô, chết tố หาทางไปดักน้ำมันก่อนทุกคนหาทางไปดักน้ำมันก่อนปุ๊บปุ๊มาลกมาปุ๊บเ,เลยเจสซีปู่ทุกงงยังไงเลยทุกคน ไก่หมุนีบิบกเขาทุกคนเลยโอ้สิร้ายขนาดเลยไก่ร้ายขนาดเลยหมุนโป๊ะไก่แม่โคก,กี้โตเลยแค่ผู้สองเนาะมูใหญ่ขนาดเลยแต่วันบนะกเขาเนาะไก่หมุนีที่ว่าตลาดทุกคนที่ว่ามันรักเนาะหรืออาจจะมีคนที่คนกวนมันดุหรือคนตอมันดุเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยบบกเขาเขาต่อดักลัดหนาหลัดล้างกันยัง มันกับเบี่ยนไปทางไม้เลยเลยเนาะอ๋อเสียดายเสียดายไปเดี๋ยวคนเดียวเราเลาะลงไปบ้างเขี่ยเขี่ปลาทั้งทั้งด้านนี้อีกเนาะเพราะว่าตอนสาวๆนี่มันงะแข็งขันอยู่เลาะลงไบ้างทุกคน Rock talk. ตอนนี้เขากออกมานอกแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ตอนที่เฮายิงได้แล้วมันดีดมันสักเราก็เลยมาเลยทายเห็นเนาะมันกัดกางจะเนาะตอนนี้มาหอดเพราแอนเพราะแอนก็มาเช่กันทุกคนเขั่วกันเลยผลงานแบบแอดกันนะทุกคนนี่ของเฮาตอนนี้ถือว่าโมนีสองแต้มเนาะกับว่าแอดมันมันทุกคนถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะโมนีแต่ว่า บ่อบอนี่บยฮู้ว่าอยู่ทางใดทุกคนเนี่ยมานน้ำกันเนาะเพิ่นเพิ่นแลนําหลังแต่ว่าเพิ่นแว่อยู่ทางทางเมื่อนี่ติดต่อหาเพิ่นบ่ได้โอ้โหสิเพลนเดี๋ยวจะเลาะเมื่อท่านเห็นเพิ่นก็เดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มเพิ่มว่าเพิ่นมานประมาณเนาะอันนี้เฮาก็เดินทางกลับก่อนทุกคนบ๊ายบายมื้อนี้ยมันมาคลิปนี้แกมือได้เนาะร่มวานนี้นิ่งบ่เถิมื้อนี้เรียบร้อยไปบ๊ายบายทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าระหว่างทางเมื่อทุกคนพร้อมเบาหนิว นี่เจ้าเลมโบลูเลมโบเนาะนี่ลูเลมโบมึงลักษณะไกาคนหอนใหญ่ขะขนาดนี่ผลงานเพิ่น์นเพิร์นแกเพิ่นกะได้แต้มหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต้มหนึ่งตัวนะของของบะแอดตัวนี้ตัวนี้ของบอนิวเขาว่าได้พละแต้มนะมันเนี่ยเนาะยังบ่ฮู้แต่บะบอนเราจกได้บ่ได้โทรหากับบะได้ทุกคนเลยอ๋อหอนใหญ่ขะกันอีน ฟ้ไก่ต้อยก่โตไตันไปาเมี่อมานนี้ทุกคนคงเป็นโตัดเาว้ตนอวิทย์วันปลาเนาะออกมานี่ก็เป็นบาทละไปกบั้นมานี่